ผึ้งน้อยมหัศจรรย์ ผึ้งน้อยมหัศจรรย์ ผึ้งน้อย ผึ้งน้อยมหัศจรรย์วันนี้ ขอเสนอคำว่า ส่วนร่วม
ส่วนหมายถึง
สิ่งที่แบ่งออกมา อ้าว นี่ส่วนของเธอ
นี่ส่วนของฉัน
แต่ส่วนก็หมายถึงการเข้าร่วมได้ด้วย เช่น
การที่โลกร้อน เราเองก็มีส่วน
ส่วนคำว่าร่วมหมายถึง
มีส่วนรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เช่น
ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ รวมกันเป็นส่วนร่วม
ส่วนร่วมหมายถึงส่วนได้ส่วนเสียในสิ่งที่ทำร่วมกับผู้อื่น เช่น
รายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์ มีเด็กเป็นส่วนสำคัญ
ร่วมทำรายการ
เพื่อส่วนรวม และเราอยากชวนเพื่อนๆ มาเป็นส่วนร่วม เพื่อส่วนรวมด้วยกัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พวกเราผึ้งน้อยมหัศจรรย์ก็ยังคงทำงานกันอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างรายการเด็กดีๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน และรายการของเราก็ยังคงความสนุกสนานและเฮฮาเหมือนทุกวัน ขอให้เพื่อนๆรับชมด้วยความสนุกและสุขใจกันทุกคนนะคะ
วันก่อนค่ะ บัวไปเปิดตู้เย็น พอเปิดปุ๊บ
ทำไมครับ
เย็น
อ้าว ตู้เย็นก็ต้องเย็นอยู่แล้วสิครับ
แต่วันนั้นบัวเปิดมาตู้เย็นร้อนนะคะ
ทำไมครับ
เจอมะไฟ
วันนั้นตู้เย็นบ้านผมก็ร้อนครับ
เจอมะไฟเหมือนกันหรอคะ
ไม่ได้เสียบปลั๊ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ ผึ้งน้อยมหัศจรรย์เปิดมาด้วยความสนุกสนานเฮฮาเช่นเคยนะคะ บางมุกยันนี้ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าอายุป่านนี้ก็ไม่เคยหัวเราะขนาดนี้มาก่อน ใครมีมุกที่เด็ดกว่าทางรายการก็ส่งมาได้นะคะ ย่าจะรอหัวเราะค่ะ ถือว่าช่วยย่านิดออกกำลังหัวใจนะคะ อ๋อทีมงาน ผึ้งน้อยมหัศจรรย์แอบกระซิบบอกมาว่าเริ่มจะหมดมุกกันแล้ว เด็กๆช่วยกันหน่อยนะคะ เด็กๆทางบ้านได้ลองเอามุกในรายการไปเล่นดูบ้างหรือเปล่า อยากรู้จังเลยว่าเพื่อนๆของเด็กๆขำกันบ้างไหม จะเล่นมุกให้ขำเนี่ยมันต้องฝึกค่ะเด็กๆ การทำเรื่องตลกนี่ใครว่าง่าย ย่าว่าไม่นะคะ ต้องตั้งใจฝึกเลยละค่ะ วันนี้ผึ้งน้อยมหัศจรรย์ก็จะมีช่วง ปลูกเองปรุงเองอีกแล้วนะคะ และต้นอ่อนทานตะวันก็จะเป็นเมนูที่เพื่อนของเราจะมาปรุงให้ดูกัน ผึ้งน้อยเณเน่ค่ะ
กินผักกัน ฉันปลูกเอง ทั้งดูแลและเอาใจใส่ ดินจากสวนปุ๋ยหมักไว้ น้ำลดลงไปคัดพันธุ์ชั้นดี ร้องเพลงรัก รอแตกใบ ไม่ฉีดยาและปลอดเคมี ถึงมีหนอนก็โปรตีนอย่างดี ลองดูสิแล้วจะติดใจ กินผักไหม ใครอยากกิน มีทั้งวิตามินและมีเส้นใย สวยหลากสีเขียวสดใส เอาไปทำอะไรน่ากินมากมาย จะแกงจืดดีหรือจะผัดดี ใครอยากชิมทั้งสดสดไหม เคี้ยวทีนะ ดังสะใจ ต้องรีบไปทดลองปลูกเอง
วันนี้เนเน่จะมาบอกวิธีการปรุงต้นอ่อนทานตะวันผัดกุ้งน้ำมันหอยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็มี น้ำมันที่ใช้สำหรับผัดค่ะ กุ้ง แล้วก็ต้นอ่อนทานตะวันที่เน่ปลูกเองเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะก็มี น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาล ซอสปรุงรสค่ะ น้ำต้มกระดูกหมู แล้วก็กระเทียมค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ พอกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ผัดกุ้งค่ะ พอกุ้งสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ต้นอ่อนทานตะวันลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำต้มกระดูกหมูค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผัดค่ะ พอมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำสต๊อกเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ได้เมนูสุขภาพที่มีประโยชน์ อร่อย แล้วก็ปลอดสารพิษค่ะ เพื่อนๆลองหาเวลาทำดูนะคะ
น่าอร่อยนะคะ กับข้าวที่ทำเองร้อนๆเนี่ย ทั้งภูมิใจทั้งอร่อย ก็เราทำด้วยฝีมือของเราเอง เราชอบแบบไหนเราก็จะปรุงแบบนั้นใช่ไหมคะ เด็กๆรู้หรือยังคะว่าเด็กๆเนี่ยชอบทานอาหารรสชาติแบบไหน ถ้ายังไม่รู้นะคะ เด็กต่อไปนี้เวลาเด็กๆทานอะไรเด็กๆก็ต้องคอยสังเกตนะคะว่าตัวเราเองเนี่ย ทานอาหารรสแบบไหนแล้วเราทานได้เยอะ แล้วที่สำคัญเด็กๆต้อง ลองหัดทานอะไรใหม่ๆดูด้วย อย่างต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยนะคะ เคยทานหรือยัง ถ้ายังก็ต้อง ลองหัดทานค่ะ ปลูกเอง ปรุงเอง หรือใจร้อนจะไปซื้อก่อนก็ได้นะคะ หาซื้อที่เป็นผัก ปลอดสารพิษ หรือผักอินทรีย์ แล้วก็ต่อให้เป็นผักอินทรีย์นะคะ ก็อย่าลืมล้างให้สะอาดด้วยค่ะ เพราะว่าปลอดสารเคมี แต่ไม่แน่นะคะ ว่าจะปลอดเชื้อโรคหรือเปล่า และอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดย่าด้วยกันแล้วกัน เดี๋ยวย่าจะเอามาโชว์ในรายการนี้ด้วย อ้อพอพูดถึงโชว์ วันนี้เรามีโชว์อูคูเลเล่ด้วยนะคะ คนที่จะมาโชว์ในวันนี้แฟนเพจ กดไลค์เยอะเชียวค่ะ เขาพาสาวน้อยมาด้วย2คน รับรองเด็กๆดูแล้วเด็กๆต้องชอบมากเลย พวกเขาน่ารักมากเลยค่ะ
มัน มา ไม้ ไหน อ๋อ มันมาไม้นี้
เด็กคนนี้ มีความสุข เพราะเขา กำลังจะออกเดินทาง
เที่ยว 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 เที่ยว
ดูกันอีกครั้ง
เที่ยว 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 เที่ยว
เดินทาง ท่อง เที่ยว
อ๋อ มันมาไม้นี้ ท่องเที่ยว
ดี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  ดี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  ดี ดีดีดีสวัสดี
อโลฮาค่ะ มาพบกับดนตรีแบบมีสาระไปกับพี่แอปเปิ้ล
น้องเพลงค่ะ และน้องการ์ตูนค่ะ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเพลงสวัสดี
เราทักทายเพื่อนเพื่อนด้วยคำว่าอโลฮาซึ่งเป็นภาษาฮาวาย
ใช่แล้ว เพราะว่าพวกเราเล่นอูคูเลเล่พี่แอปเปิ้ลก็เลยคิดว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศในการทักทายด้วยภาษาฮาวายกันบ้างดีกว่า
ทุกคนรู้แล้วว่าคำว่าอโลฮาแปลว่าสวัสดี แล้วรู้ไหมว่าสวัสดีแปลว่าอะไร
นั่นน่ะสิ สวัสดีแปลว่าอะไรอ่ะ
รู้ค่ะ
ฮะ
เพราะหนูมีตัวช่วย และตัวช่วยของหนูก็อยู่ นี่
โอ้โห ตัวช่วยเล่มใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ นี่อะไรคะเนี่ย
พจนานุกรมค่ะ
แค่แบกพจนานุกรมก็หมดแรงแล้วนะคะอ่ะงั้นเรามาหาความหมายของคำว่าสวัสดีกันดีกว่าค่ะเพลง พี่แอปเปิลลุ้นกับเพลงมากเลยนะเนี่ย
ไอ
โอ้ยค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด สวัสดีหมวดตัวหนังสืออะไรคะ สอ
สอเสือ
เอาค่อยๆหาค่อยๆหาค่ะ
สวัสดีหมายถึง ความดี ความงาม ความเจริญรุ่งเรือง ความปลอดภัย
โอ้โห
สวัสดีเป็นคำทักทาย หมายถึงขอให้ความดี ความงามจงมีแก่ท่าน
พระยาอุปกิจศิลปสารเป็นผู้เริ่มใช้โดยดัดแปลงมาจากภาษาบาลีสันสกฤต
และจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ซึ่งเห็นชอบให้ใช้คำว่าสวัสดีเป็นการทักทายอย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม ปีพุทธศักราช 2486 โห เรามีคำว่าสวัสดีใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
พี่เปิ้ลขอนิ้วหน่อย น้องการ์ตูนขอนิ้วหน่อย
ไม่พอเหรอน้องเพลง
น่าจะไม่พอนะหนูว่า
ไม่ต้องใช้นิ้วเยอะขนาดนี้
สมองดีกว่า
โอเค
คิดออกแล้ว 73 ปีค่ะ
โอ้โห คิดเลขได้เร็วมากๆเลย 73 ปีนี่ตั้งแต่พี่ยังไม่เกิดเลยนะเนี่ย
อ๋อหนูก็ยังไม่เกิดเหมือนกันล่ะค่ะ
หนูยังไม่เปิดเหมือนกันค่ะนะ
งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นเพลงสวัสดีแบบเต็มๆไปพร้อมๆกันเลยนะ
ค่ะ
มาเลย 1 2 สวัสดี
สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ กับฉัน พบ กันสวัสดี ดีดีดี ดีดีดี ดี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  ดี ดีดี ดี ดีดีดี
สวัสดีคนทางซ้าย สวัสดีคนทางขวา
แล้วกล่าวคำว่า เธอสบายดีไหมฉันสบายดีจ้ะ
สวัสดีคนข้างหน้า
สวัสดีคนข้างหลัง คิดถึงเธอจัง วันนี้เธอเป็นอย่างไร พวกเราคนไทย พบกันที่ไร ต้องกล่าวทักทาย ง่ายๆว่าสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ กับฉันพบกันสวัสดี
มือซ้ายประกบมือขวา
ก้มหัวลงมาเท้าชิดติดกัน ยิ้มแย้มเป็นสิ่งสำคัญฉันส
วัสดีเธอเธอสวัสดีฉัน เราทักทายกัน ทุกวันสุขใจ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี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 
สวัสดี จบแล้ว
สวัสดี ขอให้ความดีความงาม จงมีแก่ทุกคน
พี่แอปเปิลโชว์นี่นอกจากจะสนุกสนานแล้วก็ยังมีสาระมาฝากเด็กๆด้วย น่าคิดนะคะ สวัสดีที่เราพูดกันอยู่ทุกวัน แต่หลายคนก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันแปลว่าอะไร ย่าเชื่อว่าทุกอย่างในโลกนี้มีความหมายค่ะเด็กๆ มีที่มามีที่ไป เราลองคิดตั้งคำถาม เราก็จะได้คำตอบได้มุมมองใหม่ๆ อย่างที่เรารู้แล้วว่าสวัสดีแปลว่าอะไร ต่อไปเวลาเราพูดคำว่าสวัสดี ในใจของเราก็จะนึกถึงสิ่งดีๆ ที่เราจะอวยพรให้กัน การทักทายของเราก็จะมีความหมายขึ้นนะคะ คนเราก็ต้องใช้ชีวิตให้มีความหมาย ย่าเองอายุปูนนี้แล้วก็ยังไม่หยุดตั้งคำถามเลยค่ะ เด็กๆเองก็อย่าเพิ่งเบื่อการหาคำตอบนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อย่าคนนี้ด้วย รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของเด็กๆอย่างแท้จริง ย่าก็จะไม่ต้องมานั่งคอยกำกับ เด็กๆทางบ้านก็ช่วยกันนะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ย่านิดจะต้องทวงจดหมายแล้วค่ะ เด็กๆคะ ทั้งสาระทั้งมุกตลกความคิดเห็นดูรายการแล้วอยากจะเขียนอะไรมาเล่าให้ย่าฟังบ้าง ก็เขียนมาได้เลยนะคะ วันนี้ผึ้งน้อยดรีม ผึ้งน้อยโฟกัส ผึ้งน้อยบัวจะมาทำหน้าที่ปิดรายการของเราค่ะ
และแล้วเราก็มาถึง ช่วงท้ายรายการกันแล้วนะคะ
เพื่อนๆคนไหนอยากมีส่วนร่วมในการทำรายการ
สามารถส่งความคิดเห็นมาได้ที่ รายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์ สถานีโทรทัศน์ไทย PBS
เลขที่ 145 ถนนวิภาวดีรังสิต
แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่
กรุงเทพมหานคร
10
2
1 0
แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 4:40 น.ค่ะ
ขอขอบคุณความมหัศจรรย์ของเด็กๆนะคะ ขอบคุณแรงสนับสนุนของผู้ปกครองด้วย ขอขอบคุณทุกความคิดสร้างสรรค์ของทีมงานมหัศจรรย์ทุกคน ขอขอบคุณที่ปรึกษามหัศจรรย์ทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณพื้นที่สร้างฝันที่สวนแสนดีด้วยค่ะ และขอขอบคุณไทย PBS ที่เปิดพื้นที่ให้เด็กๆได้แสดงความมหัศจรรย์